สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ วันนี้ก็พาพี่น้องมากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าครับพี่น้อง น้ำปลาร้าโนๆเลยครับ
โรยด้วยเม็ดกระถินนะคะพี่น้อง
ใช่ครับแซ่บๆโนๆครับพี่น้องวันนี้ผักก็มีแตงกวาแล้วก็ถั่วพูแล้วก็ผักสลัดครับพี่น้อง เนาะ
ใช่ค่ะ
มาแซ่บมานูด้วยกันครับพี่น้องก่อนกินก็แรงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับมาแซ่บมานูด้วยกันครับพี่น้อง เมื่อกี้ก็ถ่ายแบบว่าจะโรยน้ำปลาร้าให้พี่น้องดูครับพี่น้องพอดีแรงไปกดผิดครับ <laughs> ไปถ่ายใหม่เลยครับ
เอาเลย
มาพี่น้องขออนุญาตใช้มือนะครับพี่น้องขนมจีนเนาะ
ใช่ค่ะนี่เลยนะคะพี่น้อง
ใส่
พริกนี้100 เม็ดเลยนะคะ
ฮอทดอกไส้กรอก <laughs> ลูกชิ้นด้วยครับพี่น้อง เม็ดกระถินนี่มาเป็นนี่เลยมา นี่ครับมาเป็น ถ้วยใหญ่ๆครับพี่น้องเลี้ยงกับน้องมนไปเก็บมาจากในหมู่บ้านนี่นะ
เก็บมาจากต้นในหมู่บ้านนะคะ
ใช่ครับแล้วก็มาแกะเองครับพี่น้อง ไม่ได้ซื้อครับ เลี้ยงกับน้องมนไปเลื่อนเล่นเนาะเดินออกกำลังกายอะไรเงี้ย <laughs>
เอาไป
ไปส่งน้องมนออกกำลังกาย ถ้าเลี้ยงออกกำลังกายทุกวันเนี่ย เหลือแต่กระดูกแล้วครับพี่น้อง
นี่นะคะพี่น้อง
<laughs> มาแซ่บมาโนเลยกันครับพี่น้อง มาค่ะพี่น้องกินข้าวเชียนซาจังเหมือนค่ะ
พริก100 เม็ดนี่เผ็ดจริงๆค่ะพี่น้อง
ครับ พี่น้องคนในอยาก แบบว่าอยากเห็นแดงกับน้องมนกินอะไรก็ ไม่ว่าอาหารไทยหรืออาหารไทยใหญ่เนาะเท่าที่เราทำได้ก็หมอกได้นะครับพี่น้อง แต่ว่าให้เป็นอาหารสุกเนาะ เป็นของสุกครับพี่น้องแต่ถ้าเป็นแบบช่วยสู้แบบเนื้อดิบอะไรเงี้ย ก็มีพี่น้องขอมาอยู่เนาะแต่ว่ามันเนื้อสดมันหายากครับพี่น้องถ้าเนื้อไม่สดก็ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่เนาะ
ถ้าให้กินแบบเป็นชิ้นคงกินไม่ได้แต่ว่าถ้ากินแบบ ก้อยเนื้ออะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะกินได้นะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันต้องปรุง ทุกอย่าง
ใช่ครับ
เนื้อมันไม่ค่อยสด
ใช่ครับ ถ้าเนื้อสดก็อันนี้อยู่เนาะแต่กินให้พี่น้องดูอยู่สักครั้งนึงครับพี่น้อง
ขนมจีนเยอะๆจ้า
สุดยอดครับพี่น้อง
พริกแห้งนะคะพี่น้อง แซ่บจริงๆ
ถ้ากินไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้อง เพราะว่าต้องใช้มือนะ ครับพี่น้องถั่วพู ถูกมากครับ <laughs> เลี้ยงไปเจอแบบร้านแบบที่เขาจะเก็บแล้วครับพี่น้อง ตอนแรกน่าจะขายถุงละ20 บาท <laughs> เขาจะเก็บร้านแล้วก็เขาขายให้เลี้ยงถุงละ5 บาทครับพี่น้อง เลี้ยงซื้อมา2 ถุง ได้เยอะมากเลยครับ
เพราะว่า ตลาดตามดงมันจะมีเวลามันเนาะ
ใช่ครับ ใครจะเปลี่ยนเงินเนาะเปลี่ยนเงินขายครับพี่น้อง มีหลายเจ้านะที่หนึ่งอะ
ขายไม่หมดหรือว่าหมดหรือไม่หมดก็ถึงเวลาก็ต้องเก็บ
ถ้าถึงเวลาต้องเก็บ
เจ้าใหม่ก็จะมาขายอีกเนาะ
ใช่ครับ ถั่วพูเนี่ยเอามายำกินก็อร่อยเนาะ น่าจะซื้อมาเยอะก่อน <laughs> เอามายำกิน
นี่นะคะพี่น้อง พริก 100เม็ดนี่
สุดยอดจริงๆครับ
แซ่บมากนะคะพี่น้อง
สุดยอดครับ <laughs> แซ่บจริงๆครับพี่น้อง เผ็ดมากนะ เผ็ดมากเหรอ
เผ็ดอยู่ แต่อร่อยมาก ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อยนะคะพี่น้อง น้ำปลาร้าก็สุดยอดมากนะคะพี่น้อง ขนมจีน เส้นขนมจีนนี่เปลี่ยนสีเลยนะคะพี่น้อง มีลูกชิ้นด้วยนะครับพี่น้อง วันนี้นี่ น่าจะ เผ็ดกว่าทุกครั้งนะครับพี่น้อง พริก100 เม็ด เหงื่อแตกแล้วคุณย่า ขนาดม้วนกินพริกเก่งกว่าคุณย่างครับ ลองไม่ทำอะไรมัน ไม่เห็นเปียกแล้ว เปียก <laughs> ถ้ามันบอกว่าเผ็ดคุณย่าเขาบอกว่าไม่เผ็ดนะครับพี่น้อง ถ้ามันบอก ไม่ค่อยเผ็ด คุณย่าเขาน่าจะเผ็ดมาก
รู้สึกว่าแบบ ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะ เพราะว่าน้ำปลาร้ามันแบบน้ำปลาร้ามันนัว
เก่งจริงๆสุดยอด
สุดยอดก็ใครตกตั้งปลายนะ
เผ็ด เอาเลยไส้กรอกลูกชิ้น
ถ้าแบบว่าเรากินเผ็ดนี่ไม่ต้องให้ปากว่างครับพี่น้องต้องเคี้ยวอยู่ตลอดครับถ้าปากว่างนี่เนาะเผ็ดเลย ครับพี่น้อง
พูดเยอะก็ไม่ได้เนาะ ต้องกินนะ
เร็วอันนี้เขาว่าอะไร
อะไร
อะไรนะ เดี๋ยว ถ้าพูดเยอะ ถ้าไม่ใช่
ทำยากเหรอ
ทำร้านปลาละ สุดยอดจริงๆครับพี่น้อง
ขนมบนยังเผ็ดเลยวันนี้
น้ำปลาร้านี่พี่น้อง
นี่นะคะพี่น้อง
ได้ครับ
พริก100 เม็ดเผ็ดจริงๆ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบ ค่ะ
เผ็ดจนพูดจะไม่ชัดอีกแล้วพี่น้อง